ก็โอเคนะคนดูก่อนที่จะไปดูคลิปที่ผมไปเกรียนคนกันเนี่ยก็ผมขอรีวิวตัวละครของดอนโลเรนโซก่อนละกันนะก็สำหรับดอนโลเรนโซเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 skill ก่อนอื่นเลย ใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับสามารถส่ง DM มาใต้ลิงก์ description ได้นะครับผมคือผมก็อยากได้สปอนเซอร์อยู่เหมือนกันนะครับคนอื่นเขามีกันแต่กูไม่มีอ่ะ1,000 sub คนอื่นเขามีกันหมดแล้วแต่กูยังไม่ได้ก็เลยแบบว่าอยากจะมีสปอนเซอร์เป็นของตัวเองสัก 2 3 หรือว่า 1 ก็พอแล้วนะไม่ได้อยากได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะก็ใครที่อยากจะเป็นสปอนเซอร์เขาได้นะครับสำหรับการส่งข้อความก็อยู่ใต้ลิงก์ description เลยที่ผมแปะไว้ ก็มาคนดูเดี๋ยวเรามารีวิวดอนโลเรนโซกันเลยดีกว่าน้องสำหรับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการเลี้ยงซอมบี้ dribble นี่จะเป็นงี้โอเคนะคนดูสำหรับ skill 2เนี่ยจะเป็นการส่งแต่ผมไม่รู้ว่าส่งได้ไกลขนาดไหนนะเดี๋ยวผมจะลองกด skill 2ส่งตั้งแต่ผมอยู่ฝั่งหนึ่งไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะโอเคไม่ได้ตัวนี้ไม่เหมือนซาเอะนะคนดูที่แบบว่าจะส่งตรงไหนก็ได้นี่ได้ประมาณนี้ก็สำหรับ skill 3นะคนดูจะเป็นการเหมือนแบบว่า เอามือไขว้หลังแล้วก็พุ่งไปหม่งนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันไกลขนาดไหนแต่ที่ผมลองใช้ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ไกล ก็สำหรับ skill 3นะคนดูจะเป็นแบบว่าเอามือไขว้หลังแล้วก็ไปหม่งบอลนะอ่ะไหน3 2 1กดเลย นี่ มา3 2 1กดเลย กดเลย3 2 1กดเลย นี่ได้สักที2 take ก็ skill 3ก็จะเป็นประมาณนี้นะสามารถบล็อกบอลจากศัตรูได้นะแต่ไม่รู้ว่าบล็อกจากเพื่อนได้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจมาต่อไป skill 4ขอบอลขอบอล skill 4เนี่ยจะเป็นการเหมือนแบบว่ามันจะเป็นเหมือนการจับบอลมั้งเหมือนนางิอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้โคตรเฟี้ยวก็ในส่วนของ ulti นะคนดูจะเป็นแบบว่า เอาเงินมาให้กู give me money นี่โชว์ฟันเหลืองไปหนึ่งที นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูแล้วก็ skill ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นการแย่งบอล skill 2อ่ะแบบว่า ผมยังไม่กด2นะอ่ะ โยไมเคิล เรียบร้อยได้แล้ว โยไมเคิลเย่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะมานะคนดูสำหรับ skill 5เนี่ยจะเป็นการเคาน์เตอร์มา3 2 1เสียบเลย นี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคนดูสำหรับดอนโลเรนโซงั้นก็ไปลุยกันในเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่า let's go เอ้ยเร็ว
กูต้องเสียบกูต้องเสียบ
กูกันบ้านไงไอ้เอ้ยเราแล้วจังหวะนี้
อ้าวอัน
โอ้โห
โอ้โห หน้าโกแบบ น่าจะหน้าโกอ่ะเฮ้ย
โอ้ย
เอ้ยอ๋อ
มึง
นายเองก็เป็นได้นะ
สไตรเกอร์อันดับหนึ่งของโลก
ก็เอาดิมึงก็เอาดิ
เอาดิ
เอาดิมึงเอาดิไอ้เหี้ย
ไหวเปล่าไหวเปล่า
เอาเตะมาดิมึงเตะมาดินี่ไงกูบอกไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยไป
อือ
มาแล้วเฮียมึงจะเป็นกองหน้าทำไมล่ะลินใช่ไหมเนี่ย
มา น่าเสียไม่โดนไม่เป็นไร เอ้ยใช่ลิน
นี่ไง
โอ้ย
โค้งไหมล่ะมึงโค้งไหมล่ะมึงโอ้ยฝนตกแล้วไอ้ตัวอะไรอ่ะอันนั้นตัวอะไรอ่ะ
ต้องแลกกับ พี่โด
ชิโดเฮียอะไรชิโดเฮียอะไร
เฮ้ยไม่ใช่ลิน ลิน ลืม
เฮียอะไร ผมแย่ผมแย่ผมแย่
ลืมยังมาเล่นลิน
ตัวกูมันไม่มี skill เตะเว้ย เรียบร้อย ฝั่งใครเนี่ย
ล้อไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วฝั่งมัน
ใช่เหรอ
กูเหลือแล้วเออ
โอ้แต่ไม่หรอกเดี๋ยวกูจะกันไว้เองหรือเปล่า ถ้ามันเป็น skill
ไอ้กูได้บอล
ใช่
กูได้บอล
ถ้ามันเป็น skill แบบตรงๆก็ยังได้อยู่แต่ถ้าเลี้ยวกูก็ไม่น่ารับได้วะ
โอ้ ก็นั่นไงมันไปละ
โอ้ no
มันเล่นเหลี่ยมนี้เลยเหรอ
นี่ไงไอ้
นี่ ติดปีกวิ่งไปแล้ว ว้า
ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีกองหลังอันดับหนึ่งของโลกอย่างกูมันก็เตะไม่เข้าหรอกเมื่อกี้
ว ทำไมวะทำไมต้องกองหลังอันดับหนึ่งของโลกวะ
ชิบหายแล้วไง
<laughs>
นี่ไง ไอ้ ไม่ให้เล่นอย่าทำกูไอ้เหี้ยเอ็ดแม่
ก็นะ
เมื่อกี้มันดอน
เออก็ใช่ไงก็มันส่งไกลไกลพอๆกัน
ไอ้เหี้ย no no ไอ้เหี้ยโอ้โห มึงจะกันหาคนเหรอ โจ้ อ้าวเหี้ยไปเลยมึง
อ้าวไปเลย
เฮ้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  ขี้คือ
<laughs> ฟันเหลืองเอาแล้วพี่ชายเริ่มเอาแล้วโดนเสียบแล้วโดนเสียบ
อุ้ย ปิงเฉย ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
อ่าเนี่ยได้แล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
แต่กูก็ยังกันได้อยู่
เรียบร้อย
<laughs>
เฮ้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 
โดน
คือไมเคิล
จะทำอะไร
ไปแล้วน้อง ไปแล้วเฮียกูไปแล้วกูหลุดโลกไปแล้วกูหลุดโลกไปแล้ว กูหลุดโลกไปแล้ว นี่ไงเฮียไม่เข้า
ขนาดยังไม่ได้สู้คนเขาก็รู้ผลละแต่ของคนแพ้ใคร
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกรียนจัดก็โอเคแหละนะคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้แหละเกียร์วันนี้ก็พอได้อยู่นะตัวแม่งก็ค่อนข้างกันโกได้โคตรดีอ่ะไม่ว่าจะกันฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งตัวเองก็กันได้หมดนะก็ลองไปหาเล่นกันดูก็ตัวของมันเนี่ยจะชื่อว่าดอนโลเรนโซนะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะเอ้ยไม่มีอะไรแล้วแหละไอ้เหี้ยลิ้นพันก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ